ไอ้สิ่งที่เขาพูดกันเนี่ย มันเป็นเรื่องความรู้สึกทำไมไม่มาช่วยแต่ถามพวกนี้มันไปทำลายน้ำหนักหรือไปทำลายหลักฐานอะไรไม่ไม่มี ตำรวจเขาไม่มาฟังคำให้การตรงนี้หรอกอันนี้นี่เราพูดถึงทางหลักไม่ได้เอาข้างเขาหรืออะไรแต่ผมอยากจะชี้ให้สังคมเนี่ยเวลาจะออกอะไรไปเนี่ยต้องต้องพูดถึงหลักหลักความจริงและมูลฐานของความ
การวิเคราะห์สวนกระแสเดี๋ยวทัวร์ลงนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมคือถ้าเราไปตามกระแสสังคมบิดเบี้ยวไม่ได้นะ
แม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานในทางนิติวิทยาศาสตร์แต่พฤติการที่คนสงสัยกันว่าเกิดเหตุแล้วทำไมถึง กลับบ้านไปอย่างที่คุณอนุชาบอกเนี่ยสักห้าทุ่มก็ไม่เจอ เรือนี้แล้วไปไปมามาไปไปมามา
คืออย่างนี้
อันนี้ถือว่าเป็นความผิดปกติไหมครับเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือคืออย่างนี้ ผมผมเรามองธรรมชาติของคน สมมติเวลาเกิดเหตุเนี่ย แล้วโดยโดยที่คนมีตังค์ด้วย สมมติเวลาเกิดเหตุเนี่ยเวลามีเกิดเหตุเนี่ยเขาอาจจะทำหน้าที่ในการค้นหาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ผมคิดว่าพอเจ้าหน้าที่มาเนี่ยเขามองผมมองนะผมไม่เคยฟังข่าวนะ เขาอาจจะคิดว่าเป็นไม่ใช่หน้าที่เขาก็ได้ นะ
ในการไปช่วยเหลือ
ไอ้ตัวนี้นะ อันที่สองไอ้การทำแบบนี้แล้วมาชี้ว่านี่เป็น พิรุธในการฆาตกรรมเนี่ยผมว่าไม่ไม่ใช่ เพราะทุกอย่างมันต้องมาดูเรื่องหลักฐานที่ผมบอกน้องตั้งแต่แรกว่ามันมีสามเรื่องสี่เรื่องต้องดูหลักฐานตัวนี้ แต่ มีคนถามผมบอกว่า พอตกแล้วเนี่ยเขาขับเรือทำไมเอาไปเก็บที่อู่ แล้วเราลองถามทั่วไปแล้วพอเกิดเหตุเสร็จแล้วคุณจะเอาเรือไปที่ไหนคุณก็ต้องเข้าอู่ไอ้นี่เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าผิดปกติสิ คุณไปทำลายหลักฐานในเรือเอาหลักฐานไปเช็ดไปเช็ดเอาขวดอะไรไปทิ้งเอาอะไรต่างๆไอ้อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าทำลายหลักฐานใช่ไหมทำให้การสืบสวนสอบสวนเนี่ยเสียหายเนี่ยคุณจะมีความผิด ดังนั้นเราต้องมาตีโจทย์ตรงนี้ให้ฟังเราต้องคิดธรรมชาติเหมือนเราขับรถเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวชนเขาอะ บางคนหนีเอาแล้วกันหนีหรือหรือไม่อยู่ที่เกิดเหตุคุณจะขับรถไปไหน คุณต้องขับไปบ้าน แต่ถามว่าไอ้ร่องรอยการชนคุณไปทำอะไรได้ไหมไม่ได้ มันสามารถจะตรวจพิสูจน์ได้คุณชนยังไงใครมาตัดหน้าความเร็วเท่าไหร่มันสามารถจะพิสูจน์ได้
การแค่เขากลับไปก็ยังไม่เพียงพอที่จะเป็นพิรุธมากขนาดนั้น
ยังไม่เพียงพอว่าพิรุธครับคืออย่างนี้ผมที่บอกแล้วว่าทุกอย่างมันต้องจบอยู่ที่พยานหลักฐาน พยานบุคคลพยานวัตถุนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆแล้วก็สาเหตุของคดีนะต้องต้องอยู่ตรงนี้ ถามว่า ไอ้สิ่งที่เขาพูดกันเนี่ย มันเป็นเรื่องความรู้สึก ทำไมไม่มาช่วย ทำไมไม่แจ้งตำรวจ มันเป็นเรื่องผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ในเหตุการณ์พวกนี้นะ โดยมากเอาละถ้ายิ่งจิตใจไม่ดียิ่งยิ่งยิ่งไม่ทำเลย แต่ถามพวกนี้มันไปทำลายน้ำหนัก หรือไปทำลายหลักฐานอะไรไม่ไม่มี ตำรวจเขาไม่มาฟังคำให้การพวกนี้หรอกแต่อาจจะเป็นประเด็นบ้าง ที่คุณทำไมไม่แจ้งอาจจะเป็นมูลเป็นประเด็นในการให้เกิดการซักถามได้ หาพยานหลักฐานได้แค่นั้นเองแต่อย่างอื่นเนี่ย
แต่ถ้าส่วนอื่นๆมันไม่สอดคล้องกันไม่ไปด้วยกัน
จะมามันมายืนยันไม่ได้อย่างเช่นบอกว่าอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกน้องเลยว่าทำไม เสร็จแล้วไม่รอตำรวจ นี่มันเป็นเรื่องคนบางคนก็บอกเดี๋ยวตำรวจก็เรียกผมสอบเอง เขาก็เขาก็คิดงี้ได้
คือคือไอ้พฤติกรรมหลังเกิดเหตุการณ์
ห้ามความคิดเขาไม่ได้
คุณจะพอใจไม่พอใจหรือคิดว่าเพื่อนจะทำกับเพื่อนแบบไหน
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
มันก็อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง
มันเป็นความรู้สึก
คุณจะคิดว่านี่คนนี้คนดีคนนี้
ครับมันเป็นความรู้สึกไงเป็นความรู้สึก
ดูแลเพื่อนดีก็ก็เรื่องหนึ่งแต่ในทางคดีมันเอามาโยงกันไม่ได้
ไม่ได้มันไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าเป็นพิรุธในทางหาพยานหลักฐานได้อย่างเช่นที่เขาบอกเมื่อกี้ที่ผมพูดอะทำไมเอาเรือต้องมาจอด เขาจะไปจอดที่ไหนถ้าไม่จอดที่อู่
ครับ
แต่ถ้าจอดที่อู่แล้วเขาไปทำลายหลักฐานสิ
อ่าอันนี้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีพิรุธแต่เรื่องอย่างเงี้ยมันเรื่องปกติหรือเขาจะไป
พิรุธ
วางไว้กลางแม่น้ำแล้วว่ายน้ำเข้าหรือมันก็ไม่ได้อันนี้นี่เราพูดถึงตังหลับไม่ได้เอาข้างเขาหรืออะไรแต่ผมอยากจะชี้ให้สังคมเนี่ยเวลาจะออกอะไรไปเนี่ยต้องต้องพูดถึงหลักหลักความจริงและมูลฐานของความจริงของคน
ผู้การวิเคราะห์สวนกระแสเดี๋ยวทัวร์ลงนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมคือถ้าเราไปตามกระแสสังคมบิดเบี้ยวไม่ได้นะ ดังนั้นผมเป็นนักกฎหมายเป็นพนักงานสอบสวนต้องชี้ให้เห็นเพื่อให้สังคมไม่บิดเบี้ยว
ครับ
คุณจำคดีไหมคดีบางคดีหนึ่งที่มีดังมากๆที่เมื่อปีที่แล้วอ่ะ ใช่ไหม ก็ไปเอากระแสซะจน คนร้ายเป็นพระเอก
ที่บ้านกอก
เป็นพระเอกเลยแล้วมันได้ประโยชน์อะไรได้อะไรกับสังคมไม่ได้เลยเลยอ่ะ งั้นผมนี่ก็ไปสวนอยู่ตลอดว่ามันไม่ใช่ต้องตำรวจก็มีขั้นตอนในการสืบสวนอย่างนี้ต้องต้องต่อ เหมือนผู้กำกับโจ้เหมือนกันเห็นไหมผมก็ให้การตรงเนี้ย
ครับ
มันจะกระแสลงยังไงก็ช่างเพราะ